คือเรารู้เลยว่าแบบมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าเบื่อ มันไม่ได้เจอกับคนที่บ้านหรือว่าเพื่อนใครจะมาเที่ยวเงี้ยมันมาไม่ได้
お願いします。
はい、最後に俺たちのニュース、こちらですね。どうぞ。はい、ชนาธิป、もうチームの中心になりました。来年もいいね。
よろしくお願いします。こんにちは。
北海道に来て4年、ชนาธิป選手にとっての今シーズンとは。
ก็ค่อนข้างยาก ยากตรงที่ มันแข่งถี่ แล้วก็ ผมว่านักฟุตบอล ที่ อยู่ เป็นนักฟุตบอลต่างชาติเนี่ยที่ไม่สามารถเจอครอบครัวได้เนี่ย มันเหมือนแบบ วันๆอยู่กับจำเจวนแบบอย่างเดิมแบบเดิมทุกวันมันรู้สึกเบื่อเหมือนกัน
自粛期間中に取り組んでいたという日本語の勉強。その成果は？
ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้น
僕の言ってることも大体分かってる。
ということで。
日本の生活4年目、慣れました？
ก็いいね。4年。
上達してないですね。上達してない。
4年いいね。みんな優しい。ก็ต่างตรงที่มาตอนแรก มันไม่มีใครรู้จักเราอะแต่พออยู่ไปอยู่มาคนรู้จักทั่วเลย <laughs> มันเลยต่าง โอเคนะ ไม่ได้แบบรังเกียจอะแต่ว่า มันอยู่ที่ทุกอย่างมันอยู่ที่ผลงานอะไรเงี้ยนามาระอุริชิเดส
最後に台本も通訳さんもなしで年末のご挨拶お願いします。
皆さん、コロナ大変で、あと、僕は、怪我、ごめんなさい。来年は、来年、僕、頑張りましょう。決勝、応援してね。やるなら今しかねえ。